มาเต้นใกล้ๆกันดิ
เอ๊ะทำไมแม่อัดไม่ได้
มีท่าด้วยท่าใหม่ท่าใหม่ หนูเต้นตามทีวีป่ะเนี่ย
เต้นเลยลูก พี่เขาไม่เอาอย่างนั้น
สาตูดด้วย
เอาไปเต้นกับน้องไปไปอัดเพลงไป
ท่าแรปอย่างพี่ชอบเมื่อคืนน่ะ
เออ
เมื่อวานนี่เต้นดีกว่านี้
ลูก ตายตูดได้ลูกอาเจออาเจอ
ท่านี้แหละสุดท่าเสื้อท่านี้แหละสุดยอด
เก่งจังเต้นเท่ๆลูกเต้นเท่ๆ ยิ้มด้วยสิคะ เจอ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 ใส่ก้นใส่ก้น
นี่แหละเงินล้านของป้า
ใส่ก้น
ซีโร่ฟออีนี่แหละ
ไอ้หมอน้ำจิ้มของพ่อ พี่เขาเต้นดีๆสิลูกใส่เอวอย่างนี้ลูก
อีกหน่อยป้าไม่ต้องขับแท็กซี่แล้วหนูร้องเพลงเป็นแดนเซอร์เก่ง
เออเก่ง
เงินล้าน พี่ทับด้วย
ว้า
อ๋อ
เย้
เก่ง